อาถรรพ์ชั้น 13 สิตา พนักงานต้อนรับคนใหม่ของโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองท่องเที่ยว ที่วันๆมีนักท่องเที่ยวมากมายเวียนเข้ามา จนสิตาแทบไม่ได้พัก จวบจนเวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืนเศษ ฝนที่ตั้งเค้ามาตั้งแต่หัวค่ำเริ่มตกปรอยๆ แล้วก็หนักขึ้นอย่างไม่ลืมหูลืมตา เสียงลมพายุพัดต้นไม้หน้าตึกของโรงแรมดังผ่านเข้ามาเป็นระยะระยะ อากาศค่อนข้างหนาวจนสิตาต้องกอดอกบ่อยครั้งเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ทั้งๆที่ใส่สูทอยู่ พี่แมวที่อยู่เวรคู่กันหันมาถามอย่างเป็นมิตร เป็นไงบ้างทำงานวันแรกโดนจัดหนักเลยนะ ค่ะ ก็สนุกดี แต่คิดไม่ถึงเลยว่าลูกค้าจะเยอะขนาดนี้ หยุดยาวก็แบบนี้ล่ะ ถ้าวันหยุดปกติก็ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ ไหวนะ ไหวสิคะ สิตาตอบอย่างมั่นใจมาก ยืนคนเดียวได้ไหม พี่ขอไปห้องน้ำหน่อย ปวดท้องอ่ะ ตามสบายเลยค่ะ ไม่ต้องรีบ หนูอยู่ได้ พี่แมวพยักหน้า หยิบโทรศัพท์มือถือในลิ้นชักติดออกไปด้วย สิตามองตามไป แล้วรีบหันกลับมา เมื่อได้ยินเสียงกระดิ่งซึ่งเป็นระฆังใบจิ๋วดังขึ้นหน้าประตู เป็นสัญญาณว่ามีลูกค้าเข้ามา สิตาหันไปมองแล้วถึงกับตะลึง หญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอใส่ชุดเดรสดำ ผมยาวตรงถึงกลางหลัง เครื่องหน้าดูดีไปหมด จัดว่าเป็นคนสวยมากทีเดียว แต่ผิวที่ขาวซีดกระทบแสงไฟทำให้รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ขาวมากจริงๆ และอาจจะไม่ใช่คนไทย แต่น้ำเสียงที่พูดออกมาชัดเจน ถึงแม้มันจะเยือกเย็นแปลกๆ รบกวนขอกุญแจห้อง 1309 หน่อยค่ะ สิตาชะงัก คิดว่าฟังผิด รีบถามกลับอย่างสุภาพ ขอโทษค่ะคุณลูกค้า ห้องอะไรนะคะ 1309 ชั้น 13 ค่ะ เสียงเยือกเย็นนั้นย้ำชัดเจน สิตายิ้มนิดนึงก่อนตอบอย่างเกรงใจ ขอโทษนะคะ โรงแรมเราไม่มีชั้น 13 แล้วก็ไม่มีห้อง 1309 ค่ะ คุณผู้หญิงจำชั้นผิดหรือเปล่าคะ หญิงสาวผิวซีดขาว มองสิตานิ่งๆ ไม่ได้มีท่าทางโกรธหรือไม่พอใจอะไร แต่ถามกลับเรียบๆ คุณคงเป็นพนักงานใหม่ ฉันมาพักที่นี่ประจำ และพักชั้น 13 ตลอด สิตางงมากจริงๆ จะถามใครก็ไม่มีใครอยู่ แต่ก็ยังยืนยันอย่างสุภาพ โรงแรมของเราไม่มีชั้น 13 จริงๆค่ะ มีแค่ถึงชั้น 12 ตามมา คำสั่งสั้นๆ แต่เหมือนมีพลังบางอย่างทำให้สิตาต้องเดินตามเธอไปที่ลิฟต์ เธอนำเข้าไปในลิฟต์ก่อน ชี้ที่ปุ่มกดลิฟต์ด้านใน ทำให้สิตาต้องตามเข้าไปดูอย่างเลี่ยงไม่ได้ สิตาอึ้งไปทันทีเมื่อเห็นปุ่มเลข 13 ชัดเจน และยังไม่ทันจะพูดหรือขอโทษอะไร หญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็กดปิดประตูและกดเลข 13 ทันที ลิฟต์เคลื่อนที่อย่างช้าๆ ไฟกระพริบเป็นจังหวะ กลิ่นบางอย่างเริ่มโชยมา กลิ่นไหม้จางๆ ปนกลิ่นอับแปลกๆ สิตามองหาต้นตอของกลิ่น ในขณะที่หญิงสาวชุดดำยืนนิ่ง เหมือนว่าเธอไม่ได้กลิ่นอะไร หรือเธออยู่ในลิฟต์เพียงคนเดียว ประตูลิฟต์เปิดออก หญิงสาวก้าวออกไป สิตาตามออกไปด้วย มองตามทางเดินอย่างงงๆ ชั้น 13 มีจริง แต่มันไม่เหมือนชั้นอื่นๆ กลิ่นควันไฟแรงขึ้น เพราะม่านหมอกหนาๆ อยู่ตรงปลายทางเดิน ระหว่างทางมีห้องเหมือนชั้นอื่นๆทุกอย่าง สิตาเดินตามหญิงสาวตรงหน้าไปช้าๆ เห็นคราบเขม่าตามผนัง ฝ้า และเพดาน ไฟทางเดินสลัวสลัว เสียงคนกรีดร้องดังมาจากด้านหลัง สิตาหันขวับไปมองอย่างตกใจ มีร่างหนึ่งพุ่งออกมาจากห้อง ทำท่าเหมือนคนสำลักควัน สิตาหันกลับมามองหญิงสาว แต่เธอหายไปแล้ว ด้วยสัญชาตญาณของพนักงาน เธอรีบวิ่งเข้าไปหาร่างนั้นเพื่อช่วยเหลือ แต่ประตูทุกห้องกลับถูกเปิดออกมาอย่างรุนแรง แขกที่มาพักต่างพุ่งออกมาด้วยท่าทางเดียวกัน เหมือนคนสำลักควัน หายใจไม่ออก บางคนถึงกับดิ้นทุรนทุราย สิตายืนงง นี่มันเกิดอะไรขึ้น หลายคนส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ สิตาเห็นเปลวไฟตรงมุมทางเดิน มันเริ่มลุกโชน ควันดำพวยพุ่งออกมาจากทุกทิศทุกทาง สิตาอุทานอย่างตกใจ ไฟไหม้ เสียงทุบประตูห้องปังๆ ข้างๆกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังออกมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย หายใจไม่ออก ช่วยด้วย สิตาตรงไปที่ประตู เธอพยายามเปิดประตูอย่างสุดแรง ประตูเปิดออก สิตาผงะ ในห้องมีคน3คนนั่งอยู่บนเตียง ผิวหนังพวกเขาไหม้เกรียม เสียงหายใจดังครืดคราด แต่ยังยิ้ม น่าจะเรียกว่าแสยะมากกว่า สีหน้าท่าทางไม่ใช่คนที่รอการช่วยเหลืออีกแล้ว สิตาถอยกรูดออกมา แล้วต้องตกใจจนแทบจะหยุดหายใจ เมื่อแขกที่ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ กลับลุกขึ้นยืนได้ปกติ แต่ร่างกายกลับไหม้ผุพอง บางคนแทบเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก พากันยืนมองสิตาอย่างน่ากลัว สิตาถอยหลัง หน้าซีด แล้วไปปะทะกับอะไรสักอย่าง เมื่อหันไปมอง ผู้หญิงคนนั้น คนที่พาเธอขึ้นมาชั้น13แต่ตอนนี้ ภาพของเธอไม่ต่างจากทุกคน ผิวหนังไหม้เกรียม มีรอยแผลเวอะหวะที่คออย่างน่าสยดสยองเหลือประมาณ พูดเยือกเย็น เชื่อหรือยังว่าชั้น13มีอยู่จริง พูดจบหัวเธอก็หลุดจากบ่า กลิ้งมาอยู่แทบเท้าสิตา สิตากรีดร้องสุดเสียง เธอรีบวิ่งตรงไปที่ลิฟต์ กดรัวๆให้ลิฟต์เปิด ในขณะที่เสียงผู้คนร้องขอความช่วยเหลือระงม ควันไฟหนาขึ้นจนสิตาแทบหายใจไม่ออก ช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย เสียงร้องขอความช่วยเหลือเริ่มดังมากขึ้นทุกห้อง เสียงไอ เสียงสำลักควัน เสียงทุบประตู สิตาหนาวเยือกไปทุกขุมขน ทั้งๆที่สภาพรอบตัวเต็มไปด้วยเปลวไฟและควันหนา เปลวไฟกำลังไหม้ลาม ฝ้าเพดาน เสียงกระจกเริ่มแตกร้าว ไฟทางเดินกระพริบวูบวาบและดับลงในที่สุด สิตาไม่เห็นอะไรอีก เพราะสติสัมปชัญญะของเธอก็ดับวูบลงไปพร้อมๆกัน สิตาลืมตาตื่นขึ้นมาอีกที ก็เห็นว่าตัวเองอยู่ในห้องพักพนักงาน มีพี่แมวมองดูอยู่อย่างดีใจ สิตา รู้ตัวแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้าง สิตายังงงๆ พี่แมวคงเข้าใจ รีบอธิบาย พี่กลับมาจากห้องน้ำ เห็นเธอหายไปนานมาก ตามที่ไหนก็ไม่เจอ เลยไปดูกันที่ห้องวงจรปิด เห็นเธอพูดคนเดียวตรงเคาน์เตอร์ แล้วก็เข้าไปในลิฟต์ เธอไปที่ชั้น13มาใช่ไหม สิตาลุกพรวดขึ้นนั่งทันที เหงื่อซึม บอกหวาดหวาด พี่แมวคะ ชั้นนั้นมีแต่ผี มีคนตายเต็มไปหมดเลยค่ะ พี่แมวพยักหน้า พูดเสียงเบา พี่รู้ ขอโทษนะ ที่ไม่ได้บอกเธอก่อน ไม่คิดว่าจะมารับน้องตั้งแต่วันแรก ใครมาใหม่ เจอทุกคนแหละ